สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟัง แนวทาง หวย ของเขามื้อนี้นะครับผมมื้อนี้ก็มีแนวทางหวยฮานอยมาฝากเพื่อนๆที่เก่านะครับผมหมู่บ้านผลกับประกอบการ บ่ค่อยดีนะครับบ่เข้าถึงไทยถึงฮานอย ได้แค่เฉียดนะครับไทยบ่ไกลเลยมื้อนี้มาเบิ่ง แนวทางฮานอยกันต่อครับมื้อนี้วันที่2นะครับผมเดือน12มาเบิ่งฮานอยพิเศษกันก่อนนะครับผม ฮานอยพิเศษมื้อนี้ เด่นได้เด่นเก้านะครับเด่นเก้า รองศูนย์นะครับผมก็ จับคู่มื้อนี้ก็สิมี959 95 96นะครับ95 96นะครับแล้วก็มี05 06นะครับเพื่อน ชุดเด่นกับชุดรองเนาะ ส่วนชุดเต็มก็สิมี85นะครับ86 80 98นะครับผมนี่คือ ชุดเต็มนะครับของหวยฮานอยพิเศษมื้อนี้นะครับเนาะ ส่วน ชุดเน้นฮานอยพิเศษมื้อนี้ก็จะเป็น เด่นเก้านะครับก็จะเป็นเก้า มื้อนี้เด่น96นะครับเพื่อนๆ ส่วนชุดรองจะเป็น06ไล่ๆกันไปนะครับ85 86นะครับชุดเด่นของฮานอยพิเศษมื้อนี้ชุด95กับ96นะครับเน้น96ชุดเดียวนะครับผม สำหรับฮานอยพิเศษครับผม ครับผมมาเบิ่ง ฮานอย ปกติกันต่อนะครับผมฮานอยปกติมื้อนี้ นะครับก็ได้เด่น เก้ากันครับผม ของสำหรับฮานอยปกติมื้อนี้เนาะ รอง8นะครับเพื่อนๆ เด่นเก้ารอง8นะครับสำหรับฮานอยปกติจับคู่ก็สิมี98 90 08แล้วก็09นะครับชุดเตรียมแล้วก็จะมีอีก91 81 00แล้วก็01นะครับสำหรับชุดเต็มของ ฮานอยปกตินะครับเพื่อนๆ เน้นมื้อนี้ก็จะเป็น 98 91นะครับผม เป็นชุดเน้นนะครับเนาะ ชุดรองก็จะเป็น90 80นี่แหละครับเพื่อนๆ ก็เป็นแนวทาง ของฮานอยปกติมื้อนี้เนาะครับเนาะ ส่วน3ตัวมื้อนี้ก็สิเป็น ฮานอยปกติมี3ตัวเนาะครับ ก็398สำหรับชุดที่เน้นนะครับเนาะ390ใช่3ครับหลักร้อยมื้อนี้ แล้วก็มี391 380นี่คือจุด3ตัวนะครับของฮานอยปกติมื้อนี้นะครับผม ฝากเพื่อนๆมักค่อยตามนะครับผมตรงใจค่อยจัดเนาะแนวทางก็มีเขามีหลุดเมื่อวานนี้ก็หลุดตั้ง3หน่วย มื้อนี้ก็ มา แก้มือกันใหม่ครับผม ก็เดี๋ยวไปเบิ่งฮานอยปุ๊ วีกันพี่กันต่อเลยครับผม ก็ครับผม มาเบิ่ง แนวทางหวยฮานอย VIP กันต่อนะครับผม VIP มื้อนี้นะครับผมวันที่2เนาะก็ได้เด่น6ร่อง7นะครับเพื่อนๆตามสูตร นะครับจับคู่ก็สิมี63 64นะครับเพื่อนๆ แล้วก็67นะครับนี่คือชุดเน้นนะครับผมแล้วก็ชุดรองก็จะมี73 74นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นฮานอย VIP นะครับมือนี้บ่หลายคู่เนาะครับ มือว่านี่ รุดนะครับมือนี้ก็ ฮานอย VIP มือนี้สุด ค่อนข้างที่จะชนนะครับแต่ว่าก็ ให้เพื่อนๆใช้แนวทางอย่างระมัดระวังเนาะครับเนาะ มักค่อยตามตรงใจค่อยจัดนะครับผมมือนี้สำหรับ แนวทาง หวยฮานอยมื้อนี้ครับ มีเมื่อฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อครับผม มื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับผม